เบรกที่ 2 ของเกาะสนามข่าวเช้านะครับเราจะไปเริ่มกันที่ไฮไลท์ของศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite นะครับเมื่อวานนี้เป็นแมตช์ที่ 4 ครับและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับตัวแทนของไทยนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต2-0 และทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นไปรั้งอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนครับ ศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite รอบ league stage ครับแมตช์ที่ 4 นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับทีมจากไชนีสซุปเปอร์ลีกนะครับ นี่ครับบุรีรัมย์ก็มาในชุดเก่งเลยนะครับเสื้อสีกรมท่าครับ พบกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับ เกมนี้ครับเริ่มเกมมาได้เพียง 15 นาทีเท่านั้นครับเจ้าถิ่นก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับ1-0 จากจังหวะนี้ครับเป็นโรเบิร์ตซูชนะครับแทงบอลทะลุช่องให้กับสุภชัยใจเด็ดครับวิ่งเข้ามายิงจ่อๆเลยครับส่งบอลเข้าประตูไปครับสุภชัยนี่อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับ พาทีมขึ้นนำตั้งแต่ช่วง 15 นาทีแรกเลยนะครับ นี่ครับการจ่ายทะลุช่องของโรเบิร์ตซูชครับแล้วก็สุภชัยเนี่ยไปถึงก่อนผู้รักษาประตูเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับ พาทีมขึ้นนำ1-0 แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับครึ่งหลังครับนาทีที่ 66 ครับธีรทรบุญมาทันครับเปิดลูกเตะมุมมาแล้วเป็นโกลันคาสิตนะครับหม่งชงกลับมาหน้าประตูก่อนที่เคอร์ติสกู๊ดครับจะชาร์จจ่อเข้าไปครับ โอ้ระบบนี่ยอดเยี่ยมเลยครับธีรทรเปิดโค้งมาที่เสา2ครับโกลันคาสิตหม่งชงกลับไปที่หน้าประตูครับก่อนที่จะเป็นเคอร์ติสกู๊ดครับ ยิงเข้าไปครับ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มครับทำให้จบเกมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตไป2-0ครับทำให้ตอนนี้เนี่ยผ่าน4นัดมี6คะแนนนะครับขึ้นมารั้งอันดับ5ครับส่วนเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับในศึก AFC Champions League Elite รอบนี้ครับมี1แต้มจมบ๊วยของตารางคะแนนครับ
ก็เป็นนัดที่เก็บไป รวมแล้ว 6 แต้มนะคะ อยู่ที่ 5 ชั่วคราวสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
ครับผม
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะคะ เก็บ clean sheet ได้ด้วย
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีโปรแกรมของAFC Champions League 2 ด้วยนะคะ
ครับ
ก็เป็นราชบุรีค่ะที่ไปเยือน Eastern FC นะคะ เป็นนัดที่ 4
ครับผมก็ยังมีหลายทีมนะครับที่ยังไม่ได้เตะนัดที่
ค่ะ
4 ตอนนี้ก็บุรีรัมย์ก็ได้ขึ้นรั้งอันดับ 5 ชั่วคราวก่อน
ก็เปลี่ยนแปลงกันไปเยอะนะคะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรื่องของโค้ชเนี่ยแล้วก็เป้าหมายสำคัญก็เป็นถ้วยเอเชียยกระดับกันขึ้นมาด้วยเป้าหมายของเขาก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับผม